ค่ะมาอยู่กับช่องสามสาวพา
ค่ะ สามสาวพา รีว
รีวิ
ิ
ว
ว
วันนี้นะคะคลิปที่เท่าไหร่ของวันนี้แล้ว
คลิปที่สี่ของวันนี้ค่ะ นี่ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม
วันนี้จะมาเล่นบันไดงู
บันไดงู กันค่ะ มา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 
อ่ะเปิดเปิดเปิดพี่ขอสีฟ้านะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นหล่น
นี่ก็จะมีสีแดงแล้วก็สีฟ้าใช่ไหมทั้งหมดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือลูกเต๋านะคะ เราขอสีฟ้าอาเบสีแดง
มาพี่ขยับหน่อยขยับหน่อยตรงนี้
อ่ะ
จะวางไว้ตรงนี้นะ
อ่ะวางเลยวางเลย
กล้องวางไว้ไหนเนี่ยกล้อง ค่ะทุกคน
เดี๋ยวให้พี่ถือเหรอ
เอาวางวางไว้
วางได้ไหมทุกคน แบบหนึ่ง
ขอวางนะทุกคน
ถ้าว่าไม่งั้นน่ะมันก็จะ
ไม่ใช้วาง
เดี๋ยวไง
ก็นะ สีมา
ไม่ได้มันไม่เห็นเนาะ
ได้อยู่
ไม่เป็นไรได้ไหม
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรได้ไหม เอาวางตรงนี้พี่ไม่เห็น
หนักกว่าเดิมเลย
อ่ะตรงนี้ก็ได้เนาะ เอาเบนวางไว้ตรงนี้ได้ไหม
นี่ เราก็จะเห็นนะคะทุกคน
ไม่เห็นนะ
มา
โอเคเดี๋ยวขยับวันนี้
วันนี้จะมาดูกันว่าใครจะว่าใครจะเป็น
เออ ใครเป็นผู้ชนะ พี่แน่นอน
ว่าใครจะเป็น the winner
พี่นั่นแหละ
ไม่จริงค่ะ
<laughs>
มามามา
จัดกล้องก่อน
เป่ายิงฉุบกันค่ะทุกคน การยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เป่ายิงฉุบ
เย่ไปเริ่มก่อน ได้สิบ สิบก็อยู่นี่แล้ว
ต่อไปเรานะ นี่
เจ็ด
เจ็ดนะคะ
เจ็ดนี่
เจ็ดอยู่ตรงนี้นะคะ
เหมือนว่าเราจะนำไปก่อน
อ่ะทุกคนทุกคนได้เห็นคลิปตอนนั้นไหมไปถึงนะ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เจ็ด เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
ทุกคนทุกคนได้เห็นคลิปตอนนั้นใช่ไหมที่ละคร ละครตอนนั้นนะคะ ทุกคนก็คงเห็นว่าเรานะ ที่แบบว่าเราพูดกับเบสไม่ดีนะคะ ที่เราพูดว่า เออ มีสมองก็หัดคิดมาหยิบเองอะไรอย่างนี้ เราก็ได้ขอโทษเบสไปแล้วใช่ไหม
อ่า
เราก็อยากจะบอกใช่ไหมที่เราขอโทษเราก็จะบอกว่าเราขอโทษเบสได้ไหม
อ่าฮะ
จะบอกว่าเราขอโทษเบสนะคะ
อ่า
เพราะว่าเราพูดไม่ดีกับเบสไปแต่ว่าเบสเขารู้ว่าเป็นละคร แต่เราก็อยากจะขอโทษเบสว่าที่เราพูดไม่ดีกับคลิปละครที่แบบว่าสันเอ้ยเอ่มแบบว่าเสียงไอ้อะไรนะ มีสมองก็หัดเอามาเอาเองเราก็แค่พูดเล่นๆในละครแล้วเราก็ขอโทษนะเบส
อ่า โยนก่อน
เกยให้ขอโทษนะ
เออ รู้แล้ว
เจ็ดนะคะ
อะไรวะเบส
เบสตรงนี้ใช่ปะ
ค่ะ
แล้วก็
ใช่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด
เอาขึ้นมากับเบสอะ
เฮ้ยขึ้นมากับเบสเลย The winner winner
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยเกี่ยงแล้ว
เฮ้ยลงมาจากอ๋อ
ไม่ลงอย่าอย่าอย่า อย่าโกง เก้า พี่
พี่อยู่ตรงนี้นะใช่
อยู่ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า
ขึ้นแล้ว
ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเย้ ตัว winner ยัง winner
สามหนึ่งสองสามวิตามมาแล้วนะจ๊ะพี่อีฟ
อยู่อยู่ที่เดียวกันเหรอ
ใช่ สิบ ทาง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อุ้ยถ้าได้สามคือสุดเลยนะ
สามถ้าเราได้สามนะคะเราจะได้ไปหนึ่งร้อยเลยปึ๊บ จบจบ
สี่หนึ่งสองสามสี่ไปแล้วค่ะ
เร็วมากเร็วเร็วมาก เบสเร็วมาก ไป แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อุ้ยก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เออ ก็จริงไม่งั้นคือ เลย
อืมก็เอ้ยสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ว้า
เฮ้ยอาจจะได้สองได้นะหนึ่ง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 
เออเป็นไปได้นะ เจ็ดใช่ไหมเจ็ด
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ดู
เฮ้ยจะชนะแล้วอยู่
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ถือกล้องดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะคะ ลำทอยลูกเต๋า
ห้า
ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวก็ไม่เห็นไม่เห็น
อยู่ตรงนี้ทุกคนอีกสามเท่านั้น
มีได้สามรอบ ได้เป็นแปด
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ดู
สามหนึ่งสองสาม เย้ winner คือเราเองนี่อยู่ตรงนี้ ให้ร้อยหนึ่งเลย วันนี้เราก็เป็นผู้ชนะ
เลยชีวิต อะไรดีคะทุกคน ช่วยด้วย
โอเค นี่ก็คือจบไปแล้วคือจบเร็วมากเลยเนาะ
สบแบบจะวินค่ะ บายบุยบาย
บายเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย
เต้นเต้นเต้น ถ้าคลิปหน้าทุกคนอยากให้เราเต้นก็บอกมาคอมเมนต์มาคอมเมนต์อ่ะ
ไว้ ครูจะบอกว่า
โซโล
โลฮา
ฮะ
ถึงเลย
หรือว่าจะให้ร้องเพลงก็กดสองเต้นกดหนึ่ง ร้องกดสอง
ก็ก็อย่างไรทุกคนก็ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
กุ้งกิ้ง กุ้งกิ่ง
<laughs> ก็ฝากกดด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดแล้วเราลงคลิปอะไรมาใหม่ๆอ่ะทุกคนก็จะรู้ว่าเราลงคลิปอะไรนะคะ เพราะว่าทุกคนกดกระดิ่งแล้ว
คลิปต่อไปทุกคนเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงกัน
โอเคแล้วก็เต้น บ๊ายบาย
ได้บาย